สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทางเพจ Right CG แล้วก็ YouTube ของ Right CG นะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอากระบวนการการทำงานในรูปแบบใหม่ที่ทำให้ท่านสามารถจะ render แบบ realtime แล้วก็สามารถที่จะ render ในไซส์ โฟร์ เค ใช้เอฟเฟกต์ Depth of Field Motion Blur นะครับสร้างงานสวยๆนะครับแบบนี้นะครับเปิดให้ดูก่อนนะฮะ อันนี้เป็นช็อตที่เราได้สร้างเป็นช็อตลักษณะเป็น tunnel นะฮะอุโมงค์นะครับมีการผสมผสานของ กราฟิกที่เป็นแนว motion graphic พุ่งผ่านเข้ามานะครับนอกจากนั้นเราเติมความน่าสนใจเข้าไปให้มันเนี่ยด้วยการใช้ยานอวกาศนะเป็น X-Wing นะบินเข้าไปในอุโมงค์ tunnel นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็น ในอดีตนะครับจะ render แบบนี้จะสร้างงานแบบนี้จะต้องใช้เวลานานแน่นอนเพราะการ render ภาพที่เป็นไซส์ใหญ่ การ render ทั้ง Depth of Field และ Motion Blur เวลา render เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มมาอีกหลายสิบชั่วโมงนะครับในวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ได้แล้วด้วยการใช้ Unreal Engine เข้ามาช่วย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปดูกระบวนการในภาพรวม เราจะเน้นไปที่ Workflow นะฮะว่างานที่เป็นลักษณะนี้สร้างขึ้นมายังไงนะครับใช้เครื่องมืออะไรบ้างและใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันโปรแกรมแกนกลางที่ ทุกๆคนใช้บริษัททุกๆแห่งใช้นะครับก็คือ Autodesk Maya นะครับเรามีการสร้างการไล่ล่ากันของ Animation ที่เป็น X-Wing นะครับท่านจะเห็นนะครับเทคนิคการใช้งาน Motion Path ก็คือการเอา ยานที่เป็นโมเดลเนี่ย เข้าไปติดนะครับกับเส้นนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคการทำ Animation ในแบบพื้นฐานโมเดล X-Wing นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าทดลองกด หก ดูนะครับโมเดล X-Wing ตัวนี้เนี่ยเราทำ texture มาด้วยนะครับซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้ทำ texture ก็คือ Substance Painter นะครับ Substance Painter จะช่วยให้เราทำ texture เนี่ยได้ไวกว่า Photoshop มีเครื่องมือให้เราใช้ได้มากกว่า แล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับดังนั้น Substance Painter เป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่ทุกวันนี้ใครๆก็จะใช้มันในการทำ texture นะครับ หลังจากที่เรามีโมเดลนะครับเรามี texture เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการมาทำ animation ใน Maya นะครับ ลูกเล่นที่สำคัญที่ทำให้งานนี้มีความน่าสนใจเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Mesh Maya นะครับเปิด Mesh ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจในทันทีเลย เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกที่เป็น procedural มันคืออะไร มันก็คือเอฟเฟกที่มีการใช้งาน Animation ที่ทำเป็น pattern ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ให้เราเนี่ยใช้ควบคุมได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องไปทำการสคริปต์ไม่ต้องทำการเขียนโปรแกรมนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยเรามีการสร้างนะครับสี่เหลี่ยมมากมาย สี่เหลี่ยมแต่ละอันเนี่ยจะมี texture นะครับ ผมได้ทำ texture มาเหมือนเดิมฮะทำจากใน Substance Painter นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านลองสังเกตดูเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าสี่เหลี่ยมแต่ละอันมี texture สี่เหลี่ยมที่เราทำ texture นั้นได้ทำการถูกจัดวางลงมาเป็น tunnel นะครับ การวางตรงนี้วางยังไง ถ้าเกิดท่านไม่รู้จัก mesh ท่านวางมือคือเข้าไปวางทีละอันเนี่ยโอ้โห ยากแน่นอนครับ เพราะนี่เราวางสี่เหลี่ยมเป็นพันๆชิ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราทำสิ่งที่วางมือทำไม่ได้ ก็คือเราทำให้มันมีการเคลื่อนที่นะครับ เราทำให้มันเกิดเอฟเฟกต์การ wobble การลอยเคว้งนะครับ translate สักแกนหนึ่งเพื่อทำให้ movement ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูในกล้องแล้วเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะมองเห็นนะครับเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นกับตัว tunnel นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูใน UE เราจะเห็นนะครับ ซึ่งเมื่อเราเนี่ยมีการใช้งานเครื่องมือ Mesh ใน Maya มาช่วยในส่วนนี้เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดนะครับ หรือว่าเพิ่มปริมาณของการเรียงตัวของสี่เหลี่ยมที่มาประกอบกันเป็น บี จี เนี่ยได้อย่างอิสระ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปควบคุมในเรื่องของการเคลื่อนที่ของมัน หรือแม้กระทั่งการเรียงตัวของมันนะครับ ผมจะสามารถ adjust ให้บางอันตั้งบางอันนอนได้นะครับ ในแบบ random สามารถที่จะ rotate มันเพื่อสร้างเป็น ลักษณะของ tunnel ที่ไม่เรียบนะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นเอียงออกมาบ้างตรงนู้นตรงนี้เพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับแอนิเมชันนอกจากนั้นเราสามารถที่จะไป adjust ในเรื่องของสเกลได้อย่างอิสระ พอเราทำการวางทุกๆขั้นตอนเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันของ X-Wing ที่เราได้ทำขึ้นมาด้วยเทคนิค Motion Path เราได้มีการสร้างอุโมงค์ด้วยการใช้ Mesh ใน Maya ตัวที่เราเป็นไฮไลท์สีเขียวอยู่นั่นก็คือตัว Neon Light นะครับที่มีการเคลื่อนที่ไปตาม curve ซึ่ง curve ตัวนี้เราใช้งานร่วมกับ Mesh Maya นะครับท่านจะเริ่มเห็นแล้วว่า Mesh Maya เนี่ยช่วยเราได้เยอะจริงๆนะครับช่วยสร้างเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจนะครับ พอเราทำเสร็จทั้งหมดทั้งกระบวนการการที่เราจะต้องการ render มันใน Maya นะครับมันจะใช้เวลาที่นานมาก ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสงนะครับ การที่จะใส่ shader glow การที่จะใส่ post process ต่างๆ ที่ทำให้ช็อตนี้มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นแสงที่มีความ glow ออกมาจากนีออนนะครับไม่ว่าจะเป็น motion blur ที่เราต้องการที่จะให้มีนะครับ Effect Depth of Field ซึ่งเราอยากมี ถ้ามีแล้วมันจะทำให้งานเรามีความสมจริงมากขึ้น ทั้งหมดเนี้ยถ้าเราทำใน Maya Render ด้วย ซี พี ยู เนี่ยแค่ภาพเดียวเนี่ยก็ล่อไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ดังนั้นในวันนี้ฮะ Right CG เนี่ยเรามีคอร์ส Unreal นะครับ เราจะนำเอาองค์ความรู้ของ Unreal Engine เนี่ย มาเชื่อมต่อ เราจะยกทั้งหมดเนี่ยที่มีเนี่ย export ออกไป แล้วก็เอาไปเข้าใน Unreal Engine เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันให้ผลลัพธ์ยังไงนะครับ อ่ะ เราเข้ามาใน Unreal Engine นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะให้ท่านได้มาดูในซีนในภาพรวมก่อนว่าใน Unreal Engine เนี่ยซีนที่เรามีหน้าตาเป็นยังไง อ่า นี่นะครับ นี่คือซีนของเราที่ผมได้ทำการนำเข้าเอาตัวโมเดลทั้งหมดพร้อมแอนิเมชันเข้ามาใน Unreal นะครับ เราจะมีเป็นตัวโดนัทอันหนึ่งก็คือเจ้าตัวอุโมงค์ที่มีการเคลื่อนที่ของเรา เห็นไหมครับ ผมนำมันเข้ามาในนี้ได้แบบเหมือนกับในมายาเป๊ะๆนะฮะ ผมก็จะเริ่มนำเอาส่วนอื่นๆ เข้ามาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นหลอดนีออนตัวนี้ที่มีการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ ท่านจะเห็นเลยว่าเราเอามันเข้ามาในนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว X-Wing นะครับที่เราได้นำมันเข้ามาเห็นไหมครับ X-Wing เคลื่อนที่อยู่เล็กๆ ตรงนั้นนะครับ ใน Unreal Engine เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำใหม่เนี่ยก็ได้แก่เรื่องของ Material ท่านมองไปทางด้านขวาจะเห็น Material Glow Glow ของผมอยู่ตรงนี้ นี่คือ Material ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมา เพื่อที่จะใส่ให้เป็นไอพ่นของตัว X-Wing เพื่อให้มันมีการ glow แสงออกมานะครับ และถ้าเกิดว่าเราไปลองมองจากมุมกล้องนะครับ ตอนนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่เราได้จากการนำซีนทั้งหมดเนี่ยเข้ามาวางใน Unreal ท่านจะเห็นว่าเรามีการใช้ Lighting นะครับ Lighting ที่เรามีในนี้ Interactive แบบ Real Time ผมสามารถที่จะทำการเพิ่มความสว่างนะครับ สามารถที่จะลดความสว่าง สามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีของ Lighting ในนี้ได้อย่างอิสระนะครับ และท่านได้เห็นผลลัพธ์ในทันทีนะครับ ท่านสามารถที่จะลอง adjust position ของมันนะครับ ในเรื่องของการปรับ depth ในนี้นะครับ ผมได้มีการจูนที่กล้องนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาใช้งานเครื่องมือที่จะเลื่อนตำแหน่งของ depth ได้ ว่าเราต้องการให้ระยะโฟกัสเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับผมอาจจะอยากเลื่อนระยะโฟกัสให้มาอยู่ตรงนี้ อยากเลื่อนระยะโฟกัสให้อยู่ลึกเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะมา adjust ค่า aperture ได้ aperture size ก็คือต้องการให้มีการเบลอเนี่ยที่เป็นดวงนะครับ ชัดตื้นชัดลึกแค่ไหน อย่างตอนนี้ผมใช้เป็น f สองจุดแปด ก็จะทำให้เราได้เอฟเฟกที่เป็นลักษณะคล้ายกล้องจริงนะฮะ ดัน f ขึ้นเพื่อให้การเบลอลดน้อยลงเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ เอฟ แปด นะครับเพื่อที่จะให้ได้ในเรื่องของความชัดนะครับ ถ้าผมดึง focus plane เนี่ยให้อยู่ที่หน้ากล้องมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างเบลอหมดนะครับ อันนี้ผมทำให้ท่านดูเพื่อที่จะเห็นว่าเอฟเฟกของการเบลอของเลนส์เนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการดันให้ระยะโฟกัสเนี่ยไปอยู่ไกลหน่อยนะครับ อาจจะไปอยู่ในระยะที่ยานอยู่ก็คืออยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ เราสามารถที่จะไปเปิดการ render motion blur ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ play ให้ท่านดูนะครับ นอกจากเรื่องของ Depth ของ Motion Blur ที่เราเปิดได้เนี่ย มันก็จะมี Post Effect ต่างๆ อีกหลายตัวที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่เป็นเอ่อ Raspberry หนามนะครับ ท่านสามารถที่จะไปดูเก็บตกเอา detail ตรงนั้นได้ว่ามันมีอะไรที่เราเล่นได้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นลูกเล่นที่ทำให้เราเนี่ย adjust แล้วเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สนุกเลยก็คือเรื่องของ film black นะครับ ขนาดของภาพนั่นเองนะครับ เราไปดูกัน ที่กล้องที่อยู่ใน Unreal เนี่ยผมสามารถที่จะไปเลือกขนาดของ film black ได้ ตอนนี้ผมเลือกเป็น เจ็ดสิบมิลลิเมตร IMAX อยู่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น สิบหกต่อเก้า ดี เอส แอล อาร์ เพื่อให้เราเห็นภาพที่เป็น ratio สิบหกต่อเก้า นะครับ เป็นเหมือน เอช ดี ในแบบปกติที่เราใช้งานกันนะครับ เราสามารถที่จะมา adjust lens ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ที่เลนส์สิบสอง ตอนนี้ผมกระเถิบมาเป็นเลนส์สามสิบ นะครับ ลองมาสังเกตนะครับ เลนส์สามสิบมิลลิเมตรนะครับ ท่านจะเห็นลักษณะการเบลอตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราอาจจะต้องไปทำการ adjust ในเรื่องของ depth กันสักนิดนึง ถ้าเกิดเรามีการขยับเลนส์นะครับ ผมจะเลือก focus plane เนี่ยให้มาอยู่ ในระยะที่อยู่ไปทางด้านหน้าหน่อย หลังที่ผมได้ทำการ adjust ค่าเลนส์นะครับ ระยะโฟกัส post effect ต่างๆ เปิดการ render ในโหมดต่างๆ ให้สร้างคุณภาพที่ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น motion blur นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ray trace reflection นะครับ เราก็พร้อมแล้วที่จะ render animation ของเราตัวนี้ออกไปนะครับ โดยที่ซีนนี้ทั้งหมดนะครับ ผมใช้เวลาปรับจูนนะครับ เล่นกับมันเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พอเราจูนเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเรา render ออกไปเนี่ยเราใช้เวลา render เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สี่ นาทีนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่า process หลังจากมายามาเราเอาเข้ามาใน Unreal มา set up scene เนี่ย ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที เราจะได้แอนิเมชันในไซส์ โฟร์ เค นะครับที่มีความยาว สองร้อย เฟรม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกันถ้าเราไม่ใช้ UE เรา render ในมายา ผมจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน ในการ render แอนิเมชันโดยการเปิด Depth of Field เปิด Motion Blur แล้วก็ render ในไซส์ โฟร์ เค และเนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่ผมนำมานำเสนอนะครับให้ทุกๆท่านที่สนใจการทำงาน CG Animation เนี่ยได้เข้ามารู้จักว่าในวันนี้เนี่ย Unreal Engine สามารถที่จะมาช่วยให้เราทำแอนิเมชันได้ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในสายงาน Presentation ท่านอาจจะทำ in-house อยู่คนเดียว ท่านอาจจะทำอยู่ภายในบริษัท ท่านอาจจะเป็นแผนกเล็ก ๆ หรือว่าท่านอาจจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากสื่อที่เป็น Animation หรือ Visual Effect ท่านลองศึกษาในเรื่องพวกนี้ดูนะครับ tool ต่างๆ แล้วก็ Workflow ต่างๆ ที่มีให้เราใช้ในวันนี้บางอย่างมันช่วยให้เราได้เวลาคืนมาเยอะมากๆนะครับและทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่เราได้นำมาฝากท่านในวันนี้ หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จากมันไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ